พาโลอปรินายโก คนโง่คนพาลไม่ควรเป็นผู้นำนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากราบสรีระสังขารของพระพรหมวัชระจริยาจารย์ สายฐานะมังคะโร ปริญญาธรรม7ประโยคอดีตเจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารเป็นวัดมหานิกาย พระพรหมวัชรจริยาจารย์ท่านเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2476 อุปสมบทเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2497 ปีพ.ศ. 2505 สอบได้ปริญญาธรรม 7 ประโยค ปีพ.ศ. 2522 เป็นเจ้าคุณสามัญปริญญาที่พระอมรเวที ปีพ.ศ. 2530 เป็นพระราชกิติโมลี ปีพ.ศ. 2535 เป็นพระเทพปริยัติยาจารย์ ปีพ.ศ. 2542 เป็นพระธรรมกิติมุนี ปีพ.ศ. 2565 ได้รับสถาปนาเป็นพระพรหมวัชระจริยาจารย์ ท่านละสังขารเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 สิริอายุได้ 89 ปี พรรษา 70 นะครับ นี่นะฮะสรีระสังขารของพระพรหมวัชระจริยาจารย์ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ